นี่นะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อท่อจากผมไปนะครับ แล้วเสียงมันตอนใส่จุกมันเงียบเกินนะครับ หรือว่าถอดจุกมันก็ดังเกินนะครับ ลองงัดออกนะครับ ตัวนี้มันงัดได้นะครับ ลองงัดออกหนึ่งรู แล้วก็ลองขับดูว่าถูกใจไหม เบาไปก็งัดเพิ่มอีก สองรูนะครับ แล้วก็ลองเอาไปขับดู จนกว่าจะได้เสียงที่พอใจนะครับ
เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูครับ นี่นะครับ เป็นน็อตหัวหกเหลี่ยมเบอร์ห้านะครับ ถอดน็อตตัวนี้ออกมาวิธีเอาออกครับ ใช้สองนิ้วเข้ามาอย่างนี้ครับ แล้วก็คีบออกมา แค่นี้ครับ ใส่ก็ใส่ให้รูตรงนี้ กับรูน็อตตรงกันนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป ตรงนี้ครับ เวลาถอดก็ใช้สองนิ้ว ประคองดึงออกมาง่ายๆครับ วิธีถอด